สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดหนูนากินกัน เอาแบบหนูนาเป็นชิ้นเป็นคำกรอบนอกนุ่มใน เราจะเริ่มจากการใช้หนูนา1ตัว ทำการสับละเอียดให้เนื้อ และกระดูกรวมกัน หลังจากละเอียดแล้วเราจะหมักตัวหนูนาด้วยผงปรุงรสหรือรสดี ครึ่งช้อนชา ตามด้วยพริกไทยป่น เล็กน้อย หลังจากนั้นทำการสับหรือคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เราจะทำการตั้งน้ำมันให้เดือด ระหว่างการรอ จะนำหนูนาทุบเป็นแผ่น ทำการคลุกเคล้ากับแป้งโกกิหรือแป้งทอดกรอบ แป้งผมใช้2ช้อนโต๊ะ คลุกด้านหน้าด้านหลัง หลังจากน้ำมันเดือดแล้ว เราจะนำตัวหนูนาลงไปทอด ระหว่างการทอดเราจะใช้ไฟแรง ทอดให้ตัวหนูนามีความสุก ด้านนอกกรอบ ด้านในนุ่ม คอยหมั่นทำการพลิกตัวหนูนาของเราไม่ให้แป้งมีความไหม้ หลังจากตัวหนูนาของเราสุกได้ที่ เราจะนำหนูนาไปหั่นเป็นชิ้นเป็นคำเล็กๆ เริ่มการตั้งกระทะอีกครั้งหนึ่ง ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย กระทะร้อนจะใส่พริกกับกระเทียมที่ทำการโขลกไว้ ผัดให้พริกกับกระเทียมมีความหอม ตามด้วยตัวหนูนาที่เราจัดเตรียมไว้ ลงไปผัดหรือคลุกเคล้าให้เข้ากับตัวพริกกับกระเทียม ขั้นตอนการผัดเราจะใช้ไฟแรง หลังจากได้ที่เราจะใส่ผักที่เตรียมไว้ ผักในวันนี้จะมี กระชาย เมล็ดพริกไทย ใบมะกรูดซอย พริกแดง ผัดเครื่องที่เตรียมไว้ให้เข้ากับตัวหนูนาของเรา เราจะทำการปรุงรสด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ใส่เหล้าจีนลงไปอีก 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสหรือรสดี 1 ช้อนชา ผัดให้ส่วนผสม เข้ากัน ผัดได้ที่แล้วเราจะใส่ พริกไทยผง ลงไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความหอม ผักอีกหนึ่งอย่างที่จะขาดไม่ได้คือใบกะเพรา ใบกะเพราเราใช้1กำมือ หลังจากนั้นจะเติมน้ำเปล่าลงไป ผัดให้ใบกะเพราสุกหรือน่วมลงไป ได้ที่แล้วเราจะทำการปิดไฟ สามารถจัดจานและเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู ผัดเผ็ดหนูนา ถ้าชอบคลิปทำอาหารฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ